สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ มาถึงตอนที่ 3 นะครับ การที่เราจะ ทำเพลงกันต่อนะครับ หลังจากได้หัวเพลงแล้ว อุปกรณ์ที่จะต้องมีในการทำขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็มีโทรศัพท์ iPhone นะครับ แล้วก็มีตัว กีตาร์ iRig นะครับ จะใช้ของยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ แต่ผมใช้อันนี้นะครับ Saramonic Smart Rig ผมใช้อันนี้นะครับ แล้วก็เนื่องจากผมใช้ iPhone ผมจึงต้องมีตัวอะแดปเตอร์นะครับ ที่เขาเรียกว่าหางหนู ต่อกับแจ็คอันนี้ เพื่อเข้ากับ iPhone นะครับ หัวแบบนี้ แล้วก็สายแจ็คเส้นหนึ่งซึ่ง ด้านหนึ่งจะเป็นหัว XLR นะครับ แบบนี้เพื่อที่จะต่อเข้ากับนี้ แล้วก็ด้านนี้ก็เสียบเข้ากับกีตาร์เรา โอเคนะครับ เดี๋ยวผมไป set up ก่อนนะครับ ครับ สิ่งที่เราต้องมีอีกอย่างหนึ่งก็คือ หูฟังนะครับ เพราะว่า หูฟังอันเนี้ย เราจะใช้ต่อจากตรงนี้นะครับ เพื่อเราฟังมอนิเตอร์ของเรา นะครับ แล้วการปรับ ตัว iRig อันนี้นะครับ ของผมเนี่ย จริงๆ ตรงนี้มันต้องใส่ถ่าน แต่ที่ผมใช้คือถ้าใครใช้อันนี้นะครับ ผมไม่ใส่ถ่าน แล้วผมก็ปรับไปที่ off ปกติเนี่ยนะครับ แล้วตั้งค่าให้อยู่ ค่าที่ อยู่ตรงนี้นะครับ ต่ำสุดค่าเริ่มต้นเลย นะครับ เดี๋ยวผมจะเสียบเข้ากับกีตาร์นะครับ หลังจากที่เราต่อ กีตาร์เสียบแจ็คอะไรเรียบร้อยนะครับ ให้เราเลือกไปที่ ลายกีตาร์เนี่ยนะครับ ตรงนี้ ถ้าใครไม่มีตรงนี้ก็ กดบวกเพิ่มตรงนี้นะครับ บวก เนี่ยนะครับ แล้วก็เลื่อนไปที่ อัดเสียงเครื่องดนตรีตรงนี้นะครับ นี่ ถ้าเราจะเช็ค ว่าช่องไหนก็คือเรากดไปที่ สี่เหลี่ยมๆขีดๆเนี่ยนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ มันก็คืออันนี้ที่เราเพิ่มขึ้นมานะครับ สมมุติว่าเราจะอัด ใช่ไหมครับ เราก็กดไปที่ไมโครโฟนครับ มันจะขึ้น ให้สังเกตตรงนี้นะครับ ให้เรา จิ้มไปให้มันเปิดนะครับ พอเปิดปุ๊บเนี่ย เวลาเราดีดเนี่ย เสียงมันจะเข้ามา ในหูฟังที่เราเสียบต่อเป็นมอนิเตอร์นะครับ เวลาที่ผมใช้นี่ผมจะปิด ห้องนะครับ อันนี้เป็นเอฟเฟกต์จะปิดคอมเพรสเซอร์ผมก็จะปิด ให้เวลาเราที่เรา test นะครับ เวลาเราดีดนะครับ ให้เราสังเกตเสียงตรงนี้คีย์ตรงนี้ อันนี้ถือว่าต่ำไปนะครับ ระดับเสียงถ้ามันขึ้นมาแค่นี้ มันต่ำไปครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเพิ่ม volume ที่กีตาร์เรานะครับ อีกสักนิดหนึ่ง นี่ก็ยังต่ำไปนะครับ ให้ขึ้นไปนิดนึง ขึ้นไปครับ อย่างนี้สูงไปหน่อยหนึ่ง คือดีดแรงๆแล้ว อย่าให้มันเกินไอ้ตรงเนี้ยครับ อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยประมาณนี้กำลังดี นะครับ แล้วเสร็จแล้ว ตอนนี้เราก็จะเริ่มอัด sound กีตาร์เราจะเล่นทับไปพร้อมกับเพลงเลยโอเคตอนนี้เราจะ เริ่มอัดแล้วนะครับเราก็เล่นคอร์ดตามเพลงไปเลยนะครับ โดยก่อนเริ่มอัดนะครับ ถ้าเราเริ่มอัดครั้งแรกอย่าลืมเช็คไปที่ตรงนี้นะครับคือมันจะเริ่มที่หัวเพลงนะครับ พอเราพร้อมแล้วก็ กดอัดนะครับ
ตอนนี้เราอัดกีตาร์แล้วนะครับแต่ว่า เพื่อนๆจะไม่ได้ยินเสียงเพลงของ The Beatles เพราะว่าเสียงมันเข้ามาในหูฟังผมนะครับ แต่ว่าเวลาที่เพื่อนๆทำเนี่ย เพื่อนๆจะได้ยินเสียงเพลง The Beatles ด้วยในหูฟังแล้วก็เสียงกีตาร์ตัวเองด้วยเล่นไปพร้อมกันนะครับ ตอนนี้ผมตัดข้ามมาตอนที่ถึงตอนจบเพลงเลยนะครับ
พอจบแล้วนะครับเราก็ กด stop นะครับ แต่เมื่อกี้เนี่ย ถ้าสังเกตอ่ะเมื่อกี้ผมจะหลงไปท่อนหนึ่งจะเล่นผิด ตรงท่อน ตอนจบนะครับ ตอนท่อนสุดท้าย วิธีที่เราจะดูว่า เราเล่นผิดตรงไหนอย่างเมื่อกี้เนี่ยผมว่าห้องตรงเนี้ยผมจะเล่นผิดไปนิดนึง เดี๋ยวลองฟังนะครับ นี่คือลายกีตาร์ของเรานะครับ เนี่ยตรงเนี้ย ตรงตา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 ผมเล่นผิดเพราะฉะนั้นผมสามารถที่จะแก้ได้เลยนะครับก็คือ เลือกตรงไหนก็ได้ที่ก่อนถึงห้องนี้ โดยเนี่ยนะครับเลือกไอ้ตรงเส้นขีดๆนะครับจิ้มไปตรง สมมติว่าผมเลือกตรงห้อง66เนี่ยนะครับ ผมจะเล่นแก้ตรงนี้ก็ กดอัดเลยครับบันทึกแล้วเดี๋ยว พอมันจะนับให้1 2 3 4แล้วเราก็ เล่นตอบเล่นใหม่นะครับตามเดิมเลย เอาละครับ ตอนนี้เล่นถูกแล้ว ก็รอให้เสียงกีตาร์เราหยุด นะครับ พอเสียงกีตาร์หมดเราก็มากด stop นะครับ ตอนนี้ก็มาดูที่เราแก้เมื่อกี้นะครับ ตรงประมาณห้อง 66 นี่มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ ถ้าเราขยายดูไฟล์เนี่ย เห็นไหมครับ มันจะเล่นต่อเนื่องไปเลย นะครับ เพราะฉะนั้นก็ อันนี้เกินมาหน่อยอ่ะ ลบออกได้ครับ การจะลบก็คือคลิกไปที่มันแล้วก็คลิกเบาๆนิดนึงครับ มันจะขึ้นแล้วเราก็ลบออกอันนี้ ตอนนี้เราได้ลายกีตาร์แล้ว ที่เราเล่นเอง ตอนนี้เราจะ ลองฟัง ของเรานะครับ ลายที่เราเล่นกับกลองแล้วก็เบส ของเพลงต้นฉบับ เพราะนั้นเราก็ต้องให้ เสียง เปียโนเนี่ยไม่เล่นโดยการที่มาคลิกนี่ครับ ปิดลำโพง นี่ลายนี้มันก็จะไม่มีนะครับ ลาย other เราก็ปิดลำโพงไป ลายกีตาร์ของเพลงต้นฉบับเราก็ปิดไป เหลือแต่เบส กลองแล้วก็ เสียงร้องแล้วกีตาร์เราตอนนี้เราลองเช็คนะครับ ลองดูนะครับ จริงๆเวลาเราเช็คเนี่ย ถ้าเราใส่หูฟังอย่างนี้อยู่เนี่ย เวลาเราคลิก play เนี่ย เสียงมันจะเข้าในหูฟังเลย แต่เนื่องจากว่า ผมอัดให้เพื่อนๆฟังนะครับ ผมก็เลยต้องถอดตัวนี้ออกก่อน เพื่อให้เสียง มันมาออกลำโพงของโทรศัพท์นะครับ แต่จริงๆ ถ้าเราทำจริงเราไม่จำเป็นต้องถอดตัวนี้ออก เพราะว่าเราจะได้ยินเสียงจากหูฟังเลย แต่ถ้าอันนี้เนื่องจากถ่ายวิดีโอ ผมก็เลยต้องเอาอันนี้ออก เพราะงั้นเสียงมันจะไม่มาเข้าวิดีโอที่ถ่ายอยู่นี่ครับ อันนี้เราลองฟังดูครับที่เราอัดไปเมื่อกี้นี้ เห็นไหมครับ ตอนนี้เปียโนมันไม่มีละ เพราะเราเล่นแทนนะ นี่สมมุติถ้ามีเปียโน อันนี้ก็ตัดออก
When I find myself in times of trouble, Mother Mary comes to me, speaking words of wisdom.
เห็นไหมครับ เดี๋ยวเราเลื่อนไปที่มันมีกลองมีเบสแล้วนะครับ
Let it be,
สมมติตรงนี้
let it be, let it be,
เราเอาเสียงร้องออกนะครับ
be.
เห็นไหมครับ ก็จะได้ซาวของเราแล้ว แต่ เบสกับ drum อาจจะยังไม่ชัดเพราะเรายังไม่ได้แต่ง EQ นะครับ อันนี้เราอัดลายกันก่อน โอเค โดยปกติแล้วเนี่ยเวลาผมทำเพลงผมจะใช้กีตาร์3ลาย อันนี้เป็นลายหลัก เราอาจจะ ตั้งชื่อมันนะครับ นี่ตั้งชื่อใหม่ไว้แล้ว ถ้าจะตั้งชื่อใหม่ก็คลิกไปที่ตรงนี้นะครับ เบาๆ มันก็จะขึ้น ตั้งชื่อใหม่ เราก็ตั้งชื่อว่า กีตาร์หลักก็ได้นะครับ เอาตามความเข้าใจของเรานะครับ แล้วเราก็จะ ทำกีตาร์อีกลายหนึ่งนะครับ2ลายแต่เราก็เพิ่มทีละลายแล้วก็คือ คลิกไปเหมือนเดิม แล้วก็สร้างขึ้นซ้ำ สร้างขึ้นซ้ำนะครับ ตอนนี้กีตาร์ลายอันเนี้ย ผมจะให้เล่นเป็นสเตอริโอคือจะให้เล่นออกมาทางด้าน ซ้ายก่อนนะครับ เราก็คือเข้าไปที่ตรงนี้ครับ เอฟเฟกต์นะครับ แล้วก็ เสียง track ที่เขาเขียนว่าเสียง track รอบทิศนะครับ ผมก็เลื่อนไปทางซ้ายให้หมด ปิดไป ตอนนี้กีตาร์ลายเนี้ยเวลาอัดนะครับ มันจะ ออกแต่ลำโพงด้านซ้ายถ้าเราต่อเป็นสเตอริโอ แล้ว ลายที่ผมเล่นผมจะเล่นเป็นลายเสียงสูงแทน หมายถึงว่าเวลากีตาร์เล่นเสียงหลัก C ตรงนี้ครับ ผมก็จะมาเล่นเป็น เล่นแบบว่าเป็นเหมือนคล้ายๆแนว picking เบาๆ อะไรประมาณนี้นะครับ เพื่อให้มันมีสีสันขึ้น เดี๋ยวจะลองทำดูนะครับ ลองอัดดู พอเราจะอัดก็ต้องใส่นี้ก่อน นะครับ โอเคพอเราจะอัดเราก็ต้องไปที่ไมโครโฟนก่อนนะครับ เราไปไมโครโฟนเพื่อเช็คระดับเลเวล นะครับ ตอนนี้ เนื่องจาก อันนี้มันเป็นกีตาร์ลายที่2เพราะนั้นเรา ในส่วนตัวที่ผมเล่น ผมจะทำให้ sound มัน เบา เบาลงกว่าลายหลัก เราอาจจะใช้วิธีลดที่กีตาร์ตอนนี้เลย หรือว่าค่อยไปปรับ volume ตรงนี้ทีหลังก็ได้แล้วแต่คนชอบนะครับ เดี๋ยวผมจะ มาปรับตรงนี้ทีหลังนะครับ เราอัดเลเวลที่กีตาร์ที่เราเปิด volume กีตาร์ไว้ปกติ แล้วเดี๋ยวค่อยมาลดอันนี้ทีหลังนะครับ โอเค เข้าไปที่ไมค์นะครับ อย่าลืมนะครับก่อนอัดกดลูกศรนี้ไปที่เริ่มต้นเพลงเสมอนะครับ
ครับก็จะได้ยินเสียงลาย2ที่ผมเล่นเบาๆแต่ว่า เสียงเพลง ที่เราอัดไปเมื่อสักครู่ เพื่อนๆจะไม่ได้ยินนะครับเพราะว่า มันจะเข้ามาในหูฟังผม แต่ถ้าเวลาเพื่อนๆอัดจริงๆเพื่อนๆก็จะได้ยินเสียงทั้งหมดที่อยู่ในหูฟังนะครับ เดี๋ยวเราข้ามไปตอนจบเพลง เลยนะครับตอนลาย2นะครับ
ตอนนี้เราอัดเสร็จแล้วนะครับเราก็กด stop แล้วกลับไปดูโปรเจกต์เราที่ กดตรงนี้นะครับขีดขีดนี่ นะครับ <coughs> ก็จะเห็นว่าเราจะได้อีกลายหนึ่งมานะครับ อันนี้เราจะมาเช็ค sound นะครับก็ผมก็ต้องถอดนี่ออกก่อนลองฟังดูนะครับ นี่ถ้าเราจะฟังอันนี้อันเดียวนะครับเราก็กดหูฟัง เห็นไหมครับ อันนี้กีตาร์หลัก นี่ครับถ้าเราจะฟังเฉพาะ โอเคนะครับ แล้วก็เมื่อกี้เราทางซ้ายไปแล้ว อันนี้เราต้องตั้งชื่อใหม่นะครับตั้งชื่อใหม่ ก็ใช้คำว่ากีตาร์ ซ้ายนะครับ จะได้ไม่งงนะครับ ตอนนี้เราจะทำกีตาร์ลายขวาเราก็ ทำเช่นเดิมครับสร้างขึ้นซ้ำ นะครับ แล้วก็เข้าไปที่ตรง F สัญลักษณ์ EQ เนี่ยครับ แล้วเราก็เลื่อนเสียงแทร็กรอบทิศมาที่ด้านขวาสุด นะครับปิดไป ตอนนี้เสียงอันนี้เวลาเราอัดมันจะมาออกทางด้านขวาแล้ว นะครับเราก็จะอัดอันนี้ส่วนลายนี้เวลาโดยปกติที่ผมจะทำเนี่ยอันนี้ก็แล้วแต่สไตล์ใครสไตล์มัน ผมอัดเสียง สูงไปแล้วตอนนี้ผมก็จะมาอัดเสียงต่ำบ้าง ประมาณว่า 4-5 เส้นบนกีตาร์นะครับเส้นล่างจะไม่เล่น จะเล่นนี้ ประมาณนี้นะครับ พอจะอัดเราก็ กดอันนี้เพื่อให้ไปเริ่มที่ต้นเพลงนะครับ เดี๋ยวต้องเสียบอันนี้ก่อน นะครับผมก็จะเริ่มพร้อมอัดนะครับ
ครับเช่นเคยตอนนี้เรากำลังอัดเสียงลายต่ำอยู่นะครับ เดี๋ยวเราข้ามไปตอนที่อัดเสร็จเลยนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา
โอเค อัดเสร็จแล้วก็ stop นะครับ ตอนนี้เราจะกลับไปโปรเจกต์แล้วก็กดที่ขีดนี้เช่นเคยนะครับ แล้วครับ ตอนนี้เห็นไหมครับ sound กีตาร์ อันนี้เราก็ตั้งชื่อใหม่นะครับ เป็นกีตาร์ ขวานะครับ โอเค แล้วคราวนี้เราก็จะมา ลองเช็ค ฟังดูนะครับ ไปกีตาร์ขวาที่เราอัดนะครับ ถ้าเราจะลองฟังของมันอันเดียวนะครับ ก็กดไปที่หูฟังนี้ นะครับลองกีตาร์ซ้าย นะครับกีตาร์หลัก นี่ครับ เดี๋ยวเราไปฟังท่อนที่มีกลองด้วยแล้วครับ โอเค สมมุติว่า เราพอใจแล้วอย่างนี้นะครับ ความดังเบาเราพอใจแล้ว เราก็จะต้องมาปรับ mix ตรง sound กลองนิดนึง เพราะผมรู้สึกว่ากลองเนี่ยมันจะเบาไปนะครับ เราก็ มาคลิกให้ตรงนี้มันเป็นไฮไลท์ขึ้นมานะครับ แล้วก็ไปที่ Effects โดยปกติเวลาผมจะใช้ Effect กับกลองเนี่ย ผมจะเลือก มาที่ Plug in ตรงนี้นะครับ Effect EQ ที่มันขึ้นสีฟ้าเนี่ยผมจะไม่เอา ผมจะกดออก ผมจะใช้ Compressor นะครับ กดให้มันเป็นสีฟ้า แล้วผมจะชอบตั้งค่าแบบนี้ คือ Mix เนี่ยผมจะให้ประมาณ 90 นะครับ ส่วน Decibel เนี่ยก็ประมาณนี้อยู่แล้วเนี่ยครับ แล้วก็ Visual EQ นะผมจะใช้อันนี้ก็ให้กดให้เป็นสีฟ้า แล้วก็เข้าไปดู ผมจะเพิ่มย่านเสียงต่ำ ขึ้นนิดนึงนะครับ เสร็จสิ้น อันนี้สำหรับ drum ก็เสร็จไปแล้ว ตอนนี้เราจะมาทำเบสด้วยนะครับ ก็ไปจิ้มเบสให้มันขึ้นไฮไลท์ นะครับ เช่นกันครับ Effect EQ ผมจะไม่เอา ผมไม่ชอบ ผมใช้ Compressor นะครับ Compressor ก็เช่นกันประมาณ 90 นะครับ แล้วก็ EQ Visual EQ เช่นกันครับ ผมจะเพิ่มย่านเบส ให้มันหนาขึ้น นะครับ อันนี้เป็นของใครสไตล์ใครสไตล์มันนะครับ แล้วแต่คนจะชอบลองฟังจากหูฟังเอา ตอนนี้ผมก็จะมาลองฟัง นี่กลองอย่างเดียวนะครับ เบสอย่างเดียว เนื่องจากมันเป็นเพลงยุคเก่าครับเบสบางช่วงมันก็จะหายไปนะครับ บางทีมันก็โผล่ขึ้นมาเพราะนั้นเนี่ยถ้าใครที่เล่นเบสได้เนี่ย อาจจะ บวกลายเบสตรงนี้ขึ้นมาก็ได้ซึ่งผมคิดว่าเพลงนี้น่าจะต้อง เล่นเบสเสริมนะครับเพราะเบสมันตาม น้อยมาก นะครับเดี๋ยวผมก็จะอัดเบสเพิ่มนะครับ โดยการกดบวก หรือว่าจะ สร้าง ขึ้นซ้ำ ตรงนี้ก็ได้แล้วแต่เหมือนกันครับผมก็จะสร้างขึ้นซ้ำ นะครับ แล้วผมก็จะเปลี่ยนไอคอนมันตั้งชื่อใหม่ มันมีได้หลายอย่างนะครับนี่ ไอคอน เพื่อที่เราจะไม่สับสนเราก็เลือกเป็นกีตาร์เบส นะครับเบสตรงนี้ จะเปลี่ยนเป็นเบสแล้วแล้วเราก็ตั้งชื่อใหม่ ว่า เบส นี่นะครับ ก็แล้ว เราก็เปลี่ยนจาก ไอ้แจ็คอันเนี้ย ที่ต่อเข้ากีตาร์ใช่ไหมครับอันนี้ เราก็ไปเสียบเบสแทนเดี๋ยวผมไปเสียบเบสก่อนนะครับ เอาละครับตอนนี้ผมเชื่อมต่อเสียบแจ็คนะครับตัวเนี้ย เข้ากับกีตาร์เบสแล้วนะครับ แล้วก็ เราจะเริ่มอัดเบสครับก็เช่นเคยเราคลิกให้เบสตรงนี้เป็นไฮไลท์นะครับ แล้วก็กดอัดครับ
ตอนนี้ผมอัดเบสอยู่นะครับ แต่เพื่อนๆจะไม่ค่อยได้ยินเสียงแล้วครับ เพราะว่า เสียงทั้งหมดมันเข้าไปในหูฟังนะครับ แต่เวลาเพื่อนๆเล่นเพื่อนๆก็จะได้ยินในหูฟัง เช่นกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมเรื่องเลเวลนะครับ แต่เวลาเราได้ยินในหูฟังเนี่ยเสียงมันก็จะพอดีอยู่แล้ว เราก็พยายามทำปรับ sound ความดังของเบส ให้มันพอดีกับ sound ที่เราเล่นไปตอนแรกตรงกีตาร์นะครับ เดี๋ยวเราข้ามไปตอน สุดท้ายที่อัดเบสจบเลยนะครับ
อัดเบสเสร็จแล้วก็กด stop เช่นเคยนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาเช็คนะครับ ตอนนี้เราลองฟังใหม่นะครับ เดี๋ยวเราฟังช่วงที่มีเบสเลยแล้วกันนะครับ นะครับ
โอเคนะครับ ตอนนี้ ก็เท่ากับว่า เราได้เพลง Let It Be แล้ว ไอ้ลาย กีตาร์ของเดิมแล้วเนี่ยเราไม่ใช้ ถ้า เราไม่อยากเห็นมันเราก็ลบมันไปก็ได้นะครับ ก็คือคลิกกันนี้แล้วก็ลบ หรือถ้าบางท่านไม่อยากจะลบอยากจะเก็บไว้ก็ได้แล้วแต่ตามใจนะครับ แต่ผมก็จะลบออกจะได้ไม่กินเนื้อที่ อันนี้ครับ ก็เป็นการเสร็จแล้วหนึ่งเพลง ส่วนเอฟเฟกต์อะไรยังไง ใครอยากจะชอบอะไรยังไงก็สามารถไปปรับได้ตรงนี้นะครับเนี่ยตรงเอฟเฟกต์แต่ละ channel นะครับ เลือกเอาเลย channel ไหน มีเอฟเฟกต์หมด นะครับ ก็เป็นการเสร็จละ เดี๋ยวคลิปนี้ค่อนข้างยาวมาก เดี๋ยวจบตอนแค่นี้ก่อน แล้วคลิปต่อไปคลิปที่4คือ หลังจากได้โปรเจกต์แล้ว แล้วเราจะ render ไฟล์ออกไปใช้งานได้ยังไง เดี๋ยวติดตามต่อกันตอนที่คลิปที่4นะครับ สวัสดีครับ